การมีชีวิตที่ดีจะเริ่มจากการวางแผนในการสร้างอนาคตที่ดี และการมีชีวิตทางการเงินที่ดี ก็ต้องเริ่มมาจากการวางแผนในการบริหารจัดการการเงินที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซฮายกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าจะบริหารเงินให้ประสบความสำเร็จ มีชีวิตการเงินที่สบายไร้กังวล ต้องมีสภาพคล่องทางการเงินและมีความมั่งคั่ง ข้อมูลสำคัญของการเงินของเรา ซึ่งเป็นเครื่องมือวัดที่จะช่วยบอกและสะท้อนให้เราให้เห็นว่า การเงินของเราเป็นอย่างไร สภาพคล่องเป็นบวกหรือเป็นลบ หรือมีสภาพคล่องมากน้อยแค่ไหน และความมั่งคั่งของแต่ละคนเป็นอย่างไร นั่นก็คืองบการเงินส่วนบุคคล และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ 7 บทเรียนแรก จากหนังสือ Money 101 เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข เรามาเรียนรู้กันต่อใน part ที่ 2 ใน EP นี้กันเลยนะคะ มาต่อกันที่บทเรียนที่ 8 บริหารภาษีให้เป็น ภาษีที่เรารู้จักกันดี ถ้าเรามีเงินได้ใช่ไหมคะ เพราะภาษีถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารประเทศ และเราผู้ที่มีรายได้ก็จะต้องมีหน้าที่ในการยื่นภาษี ซึ่งเรื่องของภาษีก็เป็นความรู้ทางการเงินอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญ แต่กลับเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เรียนรู้จากมหาวิทยาลัย เมื่อมีรายได้ก็ต้องเสียภาษี แล้วภาษีคำนวณกันยังไง วิธีแรกก็คือวิธีเงินได้สุทธิ เมื่อเราได้ยินคำว่าสุทธิ มันก็ต้องมีการตัดทอนหักออกให้เหลือเป็นตัวเลขสุทธินั่นเองค่ะ คำแรกที่เราควรจะต้องรู้ก็คือ เงินได้พึงประเมิน เงินได้พึงประเมินนะคะ ก็คือเงินได้ที่จะต้องเสียภาษี พูดง่ายๆก็คือเป็นรายได้ที่เราหาได้ตลอดทั้งปีค่ะ ต่อมาคำว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเป็นรายจ่ายที่สรรพากรอนุญาตให้เราหักเป็นค่าใช้จ่าย หรือเป็นต้นทุนในการสร้างรายได้ของเรา ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้ก็จะมีทั้งค่าใช้จ่ายจริง และค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์ที่สรรพากรกำหนด คำต่อมาคือ ค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อนก็เป็นรายจ่ายที่สรรพากรอนุญาตให้เราเพิ่มเติมได้ และจะต้องมีเงื่อนไขที่จะต้องปฏิบัติตามของกรมสรรพากร จึงจะได้สิทธิ์ลดหย่อนตามที่รัฐกำหนด คำต่อมาก็คือเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิก็คือเงินได้พึงประเมินที่เหลือจากการหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนต่างๆแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีแรก คือวิธีเงินได้สุทธิ ต่อมาในวิธีที่2 เรียกว่าวิธีเงินได้พึงประเมิน ตั้งชื่อกันแบบนี้ก็มีความหมายง่ายๆก็คือ ไม่ต้องไปหักลบอะไรให้เสียเวลา คิดจากเงินได้ตลอดทั้งปี คูณด้วยตัวเลข 0.5% แล้วจะได้ออกมาเป็นภาษีที่จะต้องเสีย แต่ก็ไม่มีวิธีหรือเทคนิคใดที่จะทำให้วิธีการเสียภาษีของเราน้อยลง แต่เป็นการศึกษากฎเกณฑ์ให้เข้าใจ และใช้สิทธิประโยชน์ให้ถูกต้องและเหมาะสมมากกว่า เพราะถ้าเราศึกษาโครงสร้างการคิดภาษีจนเข้าใจ เราก็จะพอมองออกด้วยตัวเราเองว่า เราสามารถวางแผนภาษีได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ศึกษารายละเอียด และสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรได้ค่ะ ต่อมาบทเรียนที่ 9 การวางแผนเกษียณรวย เมื่อการเงินของเราเริ่มเข้าที่เข้าทาง สภาพคล่องที่ดี มีกินมีใช้ มีเหลือเก็บสะสมในตะกร้าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เราก็จะเริ่มรู้สึกปลอดภัย และมีการจัดการความเสี่ยงทางการเงินส่วนบุคคลไว้อย่างเพียงพอ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาพิจารณากันแล้วว่า การบริหารเงินเพื่อความมั่งคั่งนั้น เราจะต้องทำยังไง โดยส่วนตัวแล้วเราจะแบ่งเป้าหมายความมั่งคั่งออกเป็น2เป้าหมายด้วยกัน คือ เกษียณเร็ว และเกษียณรวย เกษียณเร็วก็คือการสร้างทรัพย์สินเพื่อให้มีกระแสเงินสด ให้เพียงพอในการจัดการกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และมีอิสระทางการเงินก่อนที่จะถึงวัยเกษียณจากการทำงาน ส่วนเกษียณรวยก็คือการทยอยออมเงินและลงทุนในระยะยาว เพื่อสะสมเงินไว้ให้เพียงพอในการใช้จ่ายในช่วงหลังเกษียณ ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนอยากจะพักผ่อนและอยากจะหยุดทำงาน หรือให้ตัวเราทำงานน้อยลง สำหรับการเกษียณรวยนั้นหมายถึงการเก็บ จะเน้นไว้ในช่วงเลิกทำงาน จะเน้นการทยอยสะสมความมั่งคั่งทีละเล็กทีละน้อย เน้นในเรื่องของวินัยในการออมและการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ พึ่งพาพลังของผลตอบแทนแบบทบต้นทบดอก พาเงินสะสมของเราไปให้ถึงเป้าหมาย ปัจจัยที่จะทำให้ทุนเกษียณเติบโต ต้องประกอบไปด้วยเงินออมที่มีอยู่อย่างสม่ำเสมอ อัตราผลตอบแทนที่ได้รับ และระยะเวลาในการลงทุน ดังนั้นแนวคิดในการวางแผนเกษียณรวยที่ถูกต้องและปลอดภัย ก็คือวางแผนเกษียณตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน เพราะด้วยระยะเวลาในการสะสมที่นาน จะช่วยผ่อนแรงในการสะสมเงินในเดือนต่อเดือนในอัตราที่ต่ำ และมีระยะเวลาในการให้ผลตอบแทนทำงานได้เต็มที่ โดยรูปแบบแผนที่จะเริ่มวางแผนในการเกษียณรวยให้กับตัวเองนั้น อาจจะต้องคำนึงถึงคำถามที่สำคัญว่า เราจะใช้เป็นแนวทางในการวางแผนแบบไหน รูปแบบหลังเกษียณของเรา เราอยากให้เราเป็นยังไง แหล่งรายได้หลังเกษียณของเรา ส่วนที่ต้องเก็บสะสมเพิ่มเป็นยังไง และการคำนวณทุนเกษียณที่เราต้องการ ซึ่งสามารถประมาณการได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่ประเมินรายจ่ายของเราในแต่ละเดือนในช่วงหลังเกษียณ แล้วลองตั้งโจทย์ว่า หากพรุ่งนี้เราเกษียณจากการทำงานแล้ว เรายังจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ยังมีความจำเป็นอยู่ และคิดเป็นเงินเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับค่าครองชีพในปัจจุบัน และจะต้องประเมินว่าหลังจากที่เราเกษียณแล้ว รายจ่ายบางอย่างก็อาจจะลดลง โดยเฉพาะภาระหนี้สิน ควรจะต้องลดลงหรือให้มีให้น้อยที่สุด ปรับทุนเกษียณต่อเดือนด้วยผลกระทบจากเงินเฟ้อ การประเมินทุนเกษียณรวยที่จะต้องใช้เวลาสะสมยาวนานกว่าจะได้ใช้เงิน จึงจำเป็นต้องนำอัตราเงินเฟ้อเข้ามาร่วมพิจารณาด้วย โดยหากเราคิดอัตราเงินเฟ้อเข้ามาร่วมด้วยแล้ว ในระยะยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 2% ตัวเลขที่ปรับขึ้นเงินเฟ้อก็จะอยู่ในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นเมื่อเราคิดค่าใช้จ่ายแล้วก็ควรจะบวกเพิ่มไปอีกประมาณ 2% เพื่อประเมินว่าหลังเกษียณแล้วเราจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ และเราก็ต้องมาพิจารณาอีกว่าเรามีแหล่งรายได้จากด้านใดบ้างหลังชีวิตการเกษียณของเราที่เข้ามาจัดการกับค่าใช้จ่ายที่จะวางแผนได้ในชีวิตหลังวัยเกษียณ ดังนั้นช่องทางในการสะสมทุนเกษียณที่เราแบบสะสมเองนั้น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ในรูปแบบของเงินฝาก สลากออมสิน สลากออมทรัพย์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ พันธบัตรหุ้นกู้ ตราสารหนี้ ประกันชีวิต หรือกองทุนรวม ต่อมาบทเรียนที่ 10 ทำชีวิตให้มีรายได้หลายทาง ถ้าคุณต้องการสร้างอัตราเร่งให้มีความมั่งคั่ง และลดความเสี่ยงในการขาดหายไปของรายได้ บางจังหวะชีวิต แนวคิดที่ควรจะเข้าใจและสร้างให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็คือการมีรายได้หลายทาง ในยุคนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า เรามาถึงยุคที่มีรายได้ทางเดียวนั้น ซึ่งมันจะมีความเสี่ยงมาก หากรายได้ดังกล่าวขาดหายไป ก็จะส่งผลกระทบกับสภาพคล่องทางการเงินของเราในทันที ถ้าพบว่าใครวางแผนการเงินพื้นฐานได้ดี และมีชีวิตการเงินเริ่มมั่นคงแล้ว พวกเขาต้องคิดถึงการสร้างรายได้เสริมควบคู่ไปกับรายได้หลักหรือรายได้ปัจจุบันด้วย โดยเน้นไปที่การพัฒนาทุนทางปัญญา เช่นความรู้ ทักษะ งานอดิเรก อะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบ ให้เป็นรายได้อื่นประกอบไปด้วย คนเราสามารถหยิบเอาความรู้ ทักษะและประสบการณ์ หรือสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ รวมไปถึงไอเดียมาสร้างเป็นอาชีพเสริมได้ตามแนวทางง่ายๆ สามารถมาสร้างแบรนด์เป็นสินค้าขึ้นมาขายได้มากมาย สร้างมาเป็นบริการขึ้นมา หรือสร้างมาเป็นทรัพย์สินทางปัญญา และช่องทางในการขายสินค้า หรือการโปรโมทนั้นก็มีอยู่มากมาย กลับมาถามคำถามตั้งต้นว่า แล้วเราจะเริ่มต้นสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองได้อย่างไร สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นสร้างรายได้เสริม แนะนำให้วิเคราะห์โอกาสในการสร้างรายได้ จากทุนทางปัญญาต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือ ความรู้และทักษะที่มี เราจะต้องพิจารณาจากวุฒิการศึกษา หรือสิ่งที่เราไปอบรมมา หรือทักษะที่มีความชำนาญของเรา ข้อ 2 งานอดิเรก หรือประสบการณ์ที่เคยผ่านมา พิจารณาจากงานที่เราเคยทำ หรืองานอดิเรกต่างๆ แล้วลองค้นหาตลาดของตัวเองให้เจอ ข้อที่ 3 สายสัมพันธ์ที่จะนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจนั้น ข้อที่ 4 การออกไปสู่โลกกว้าง มันจะทำให้คุณได้รู้จักและเปิดโลกดูว่าพวกเขาทำอะไร มองไปดูโลกภายนอก แล้วหาทางเชื่อมโยงเพื่อมาสร้างเป็นรายได้เสริม ต่อมาบทเรียนที่ 11 เรียนรู้วิธีใช้พลังทวี เมื่อลงทุนไปสักพัก ก็จะเริ่มเข้าใจว่าถ้าเรามีเงินเพียงเล็กน้อย แล้วนำไปลงทุนในทรัพย์สินที่ไม่มีพลังทวี อยู่ในทรัพย์สินของกลุ่มตราสารการเงิน การสร้างความมั่งคั่งโดยใช้วิธีเครื่องมือกลุ่มนี้ จำเป็นจะต้องอาศัยระยะเวลาและวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่อง และมันยาวนานกว่าเงินก้อนเล็กๆน้อยๆที่ทยอยไปลงทุนให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินในแบบที่ต้องการได้ เครื่องมือการเงินที่ไม่มีพลังทวีเหล่านี้ เหมาะสำหรับใช้เป็นแผนเกษียณรวย เพื่อเก็บเงินไว้ใช้หลังเกษียณ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรวดเร็ว ลองคิดดูว่า ถ้าเราพบบ้านหลังหนึ่งมีราคา 3 ล้าน และต้องการที่จะลงทุนปล่อยเช่า เพื่อสร้างกระแสเงินสด เราจะใช้ทางเลือกใดในการหาเงินมาซื้อบ้านหลังนี้ หรือในกรณีที่คุณมีไอเดียจะเปิดกิจการส่วนตัว แต่กิจการนั้นจำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนที่เริ่มต้นเป็นจำนวนมาก อันที่จริง ถ้าคุณอยากจะเลือกเก็บเงินให้ครบก่อนแล้วค่อยซื้อของ หรือค่อยลงทุนมันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าคุณต้องการความรวดเร็ว และการคว้าโอกาสที่รออยู่ข้างหน้า เชื่อว่าการลงทุนโดยใช้พลังทวีนั้น ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่จะช่วยคุณได้ อย่างเช่นเงินกู้ สินเชื่อ ที่คนเรามักจะนึกถึงเป็นอันดับแรกจากสถาบันการเงิน รวมไปถึงการใช้เงินของคนอื่นผ่านสินเชื่อของสถาบันการเงินนั้น ซึ่งมันก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน นอกจากธนาคารและสถาบันการเงินทั่วไปแล้ว ก็ยังมีช่องทางให้สินเชื่อจากแหล่งอื่นๆ แม้การใช้เงินในทรัพยากรของคนอื่น จะช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุน และช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้กับคุณได้ แต่นั่นก็ต้องเป็นวิธีที่อาศัยเทคนิคและความรู้ทางด้านการลงทุนที่สูงด้วย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะของเวลา วิธีการใช้รูปแบบของโครงการในการลงทุน ทุกอย่างล้วนมีข้อดีข้อเสีย การใช้เงินและทรัพยากรของคนอื่น ในการสร้างโอกาสความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ในมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีที่จะช่วยสร้างอัตราเร่งทางการเงินให้กับเราได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องแลกมา ซึ่งเราจะต้องทราบและทำความเข้าใจให้อย่างละเอียด ต่อมาบทเรียนที่ 12 หัดพิมพ์เงินใช้เอง ที่จริงแล้ววลีนี้ไม่ได้มีความหมายถึงการพิมพ์เงินขึ้นมาใช้จริงๆนะคะ แต่เป็นการอุปมาถึงการที่เราไปครอบครองหรือเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ที่เราสร้างกระแสเงินสดให้กับเราเป็นจำนวนมาก โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานเพื่อแลกเงินทุกวัน โดยหลักการแล้วการสร้างทรัพย์สินให้มีกระแสเงินสด มันแสนจะเรียบง่ายมากเลยค่ะ และมีหลากหลายวิธีที่เราจะสามารถพิมพ์เงินใช้เองได้จากทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นมา หากคุณมีเงินก้อน คุณก็ฝากหรือซื้อพันธบัตรเพื่อกินดอกเบี้ย หรือใช้พลังทวีคูณของหุ้นกู้ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่า สร้างธุรกิจขึ้นมา วางระบบให้คนอื่นมาทำงานให้ สร้างงานที่เป็นงานลิขสิทธิ์ กินเงินดอกเบี้ย เงินปันผล หรือกำไรจากธุรกิจ ซึ่งนั่นก็คือเงินสดที่เราใช้เป็นหัวข้อในข้อนี้ว่าหัดพิมพ์เงินใช้เอง โดยเราใช้ทรัพย์สินของเราพิมพ์เงินออกมาให้เราใช้ โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานเอาเอง และสามารถใช้ไปได้ตลอดตราบเท่าที่เรายังถือครองทรัพย์สินนั้นอยู่ และทรัพย์สินนั้นก็จะยังทำงานให้เรา และทำงานแลกเงินมาให้กับเรา ต่อมาบทเรียนที่ 13 วางแผนรวยก่อนเกษียณ ตอนนี้จะเป็นการมาเร่งระยะเวลาการเกษียณทางการเงินของเราให้เร็วขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถมีความสุข และมีอิสรภาพทางการเงินได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งการวางแผนรวยก่อนเกษียณนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแค่เรามีรายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายจ่ายรวมต่อเดือน เพียงเท่านี้เราก็เริ่มมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว ฟังดูแล้วเหมือนมันจะง่าย แต่เรื่องแบบนี้ไม่ได้บอกว่าต้องทำโดยไม่มีแผน ไม่มีกลยุทธ์ เพราะความจริงแล้วอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะไปถึงเป้าหมาย แล้วเราก็กลับมาที่โจทย์ของคำว่า อิสรภาพทางการเงินจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ รายได้จากทรัพย์สินต้องมากกว่ารายจ่ายรวม ดังนั้นการวางแผนทางการเงินเพื่อเกษียณเร็ว ก็จะมีขั้นตอนสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลย เราต้องกำหนดรูปแบบในชีวิตที่เราต้องการ อย่างที่สอง เราต้องประเมินค่าใช้จ่ายรายเดือนในรูปแบบในชีวิตที่เราต้องการ อย่างที่สาม ตั้งเป้าหมายรายได้จากทรัพย์สินของเรา อย่างที่สี่ วางแผนสร้างทรัพย์สินและลงมือทำ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแนวทางในการจัดพอร์ตการเกษียณเร็วแบบเบื้องต้น เราค่อยๆเรียนรู้กันไป สิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้แผนนี้ประสบความสำเร็จได้ ก็คือการมีเวลาให้กับมัน และการอดทนพอที่จะลงมือทำ ต่อมาบทเรียนที่ 14 ชีวิตคนเป็นผลของการเลือก ในชีวิตคนเรานั้นมันสั้นมาก เราไม่รู้อะไรที่มันแน่นอน และการเลือกใช้ชีวิตของเรานั้น ล้วนเป็นผลมาจากการตัดสินใจเลือกของตัวเราเองทั้งสิ้น ในบางเวลาเราอาจจะมีเรื่องให้เราต้องคิดเยอะ และให้ต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา บางเรื่องอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะตัดสินใจออกไป บางเรื่องอาจจะเกิดผลกระทบอะไรมากมายกับชีวิต แต่ถ้ามีบางเรื่องที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิต ชนิดที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ในแต่ละวันเราจะมีเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจกับการเงินของเราที่ได้รับมาอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เราตื่นนอนไปจนถึงเราเข้านอน ซึ่งมันกลายเป็นกิจวัตรที่เวียนไปเวียนมาบาบรรจบกัน แต่ในช่วงของกิจวัตรนั้น เราก็จะต้องมีเรื่องบางวันที่เราจะต้องตัดสินใจ ซึ่งล้วนแต่มีผลต่อสภาพคล่องทางการเงินของเรา และในสถานะทางการเงินของเราทั้งสิ้น ดังนั้นชีวิตของเราเป็นผลจากการเลือกนั้น จะต้องเลือกให้กับตัวเราเองก่อน นั่นก็คือทุกครั้งที่ได้เงินมา เราก็ต้องเลือกที่จะจ่ายให้กับตัวเราเองก่อน หมายถึงการหักเงินออมไว้ให้กับตัวเองก่อนที่จะนำไปเหลือใช้จ่ายอย่างอื่น ขอแค่ให้ได้ออมก่อน ให้ใช้จ่ายเพียงเท่านี้ ก็ถือว่าเป็นการเลือกเติมความมั่งคั่งให้กับตัวเองแล้ว ทุกครั้งที่จะต้องตัดสินใจในการจ่ายเงินออกไป หรือไปกู้ยืมเงินมาใช้ ให้พิจารณาถึงเหตุผลที่ตามมาว่า การตัดสินใจทุกครั้ง หากเราเลือกทำแบบผิด มันก็จะเกิดผลกระทบต่อสถานะการเงินของเราอย่างไร เรื่องการเงินไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด และไม่มีคำตอบที่ใช้ได้กับทุกรูปแบบในชีวิตหรือทุกคน แต่ละคนจะต้องออกแบบชีวิตด้วยตัวเอง วางแผนเลือกการเงินด้วยตัวเอง แล้วตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่ก่อนที่จะตัดสินใจให้พิจารณาถึงเหตุผลที่ตามมา หรือผลกระทบที่จะตามมาหลังจากที่เราตัดสินใจนั้นไป และบทเรียนที่ 15 การเงินส่วนบุคคล คุณสมบัติสำคัญ 3 ข้อที่เราจะประสบความสำเร็จทางการเงิน ที่เราจำเป็นจะต้องมีนั่นก็คือ คุณสมบัติข้อที่ 1 มีความรับผิดชอบทางการเงิน เราจะมองปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้น และส่งผลกระทบกับชีวิตเรา เป็นภาระหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องเข้าไปควบคุม และจัดการเปลี่ยนแปลงปัญหาไปสู่ผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีขึ้น ต่อมาคุณสมบัติข้อที่ 2 มีความรู้ทางการเงิน การมีความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริหารจัดการทางการเงินทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ความรู้ในการหารายได้ ความรู้เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ความรู้เกี่ยวกับการอดออม และความรู้เกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ในความรู้ทางการเงิน และใช้กับชีวิตของตัวเราเองได้อย่างเหมาะสม และคุณสมบัติข้อที่ 3 การมีวินัยทางการเงิน เราจะต้องนำความรู้ทางการเงินมากำหนดเป็นเป้าหมายและแผนการเงินของตัวเราเอง ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีขึ้นกับชีวิต หากคนเรามีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ข้อ ไม่ว่าจะเป็นมีความรับผิดชอบทางการเงิน มีความรู้ทางการเงิน และมีวินัยทางการเงิน เราก็จะมั่นใจได้เลยว่า เราสามารถก้าวไปสู่การมีสุขภาพทางการเงินที่ดีได้ และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงินได้ไม่ยากค่ะ ก็เป็นข้อสรุปของ Money 101 เริ่มต้นนับหนึ่ง สู่ชีวิตการเงินอุดมสุข ซึ่งสิ่งที่คุณผู้ฟังจะได้รับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานทางการเงินที่ถูกต้อง เป็นแนวคิดในการจัดการการเงินส่วนบุคคล พร้อมทั้งแนวปฏิบัติและตัวอย่างมากมาย การจัดทำงบการเงิน การวางแผนเพื่อการบริหารสภาพคล่อง และหลักคิดทางสุขภาพทางการเงินที่ดี ถ้าคุณผู้ฟังสนใจหนังสือเล่มนี้ กิ๊บเก๋ก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะคะ คุณผู้ฟังคะ การอ่านคือจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จ ในการฟังเรื่องราวดีๆ ก็จะช่วยซึมซับให้สิ่งดีๆเข้าไปในความคิดของเรา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ การนำแนวคิดในการอ่านหรือการฟังเรื่องราวดีๆนั้น นำไปลงมือทำ ปรับให้เข้ากับตัวเองอย่างเหมาะสม ไม่จำเป็นจะต้องทำตามแนวคิดในหนังสือทุกข้อ เพียงแต่ทำให้เรามีความสุขกับการบริหารจัดการการเงินที่ดี แล้วคุณก็จะมีชีวิตที่มีความสุข ถ้าถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกันกับกิ๊บเก๋เซย์ไฮนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ